โอ้ยยุ่งหัวกลาเลย
<laughs>
ตบยุ่งเลยไม่ยังมา อ้าว
จะแจกอะไร
แจกกันสดๆเลยนะครับ
อ้าววันนี้ไปไหน
ไปก่อนยังไม่มา
เอาปิ้งไม้ปิ้งออกนะ แอดมินลุงพลป้าแตน
ไหว
อยู่โกโก้
ที่นั่งเฮ้ย
มีไซส์ เอ็กซ์ แอล สามตัวไซส์ L หนึ่งตัวโอ้ ใส่ได้บนนอกแบบนี้นะ เบอร์ L กับ M เดี่ยวป้าไทยบ้าน
นี่นะครับป้าไทยบ้าน
ขอบคุณพี่นันนะครับทาง channel นะขอบคุณมาด้วยเด้อ แม่มาต่อย
จ้า
เมียน้อยช่างพง
ว้าว
เฮ้ย โอ้โห
หลวงกระดอหลวงกระดอ
นันนะครับ
นั่นนะคะ
คุณนี่เรื่องจริง
ไม่อยู่ครับ
กลับกกอก
ช่างพง
ช่างพงครับ
แม่มาต่อย
แม่น้องมาต่อยครับ
หัวน้อยแม่มาต่อย
น้องไอเดีย
ค่ะแม่มาต่อย
ลูกชาย
พ่อลูกพลไม่พ่อ ลูกพ่อพง
อืม
ขอบคุณค่ะ
พ่อฟื้น
ขอบคุณ
ไปไหนได้ปะ
ตรงนี้เดี๋ยวก็
อ่า
พี่ล้อ
พี่ลาวัน Channel
ไม่มาครับ
ให้อ่าให้กับพี่ป้าไทยบ้านนะครับรับแทน
ชัย Channel
ให้แอดแอดรับไปนะครับ
คุณ
เดเม
โอ้ขอบคุณ
เอเด
จะทำมา
นี่นะฮะ
หากินไก่อยู่
กินไก่อยู่ครับ
ก็อยู่หัวกลาได้เนาะ
คุณเน่ง
โอ้ขอบคุณครับ
พี่หนิงนะครับ
เอาพ่อฟื้น
พื้น
ใส่เสื้อทีม เมื่อกี้พ่อฟื้นบอก
อ่า
ใครมาแกะผมว่าแล้วมีคนมาแกะแล้ว เสื้อทีมเหรอใครมาแกะ กัปตันดัมซิ่ง
มาครับ
กัปตันมาครับ
ขอบคุณพี่นันมากๆ
กัปตันลำซิ่งนะฮะ
อ๋อเขาแกะออกจากเสื้อทีมถึงว่ามันเป็นแบบนี้นี่
เฮ้ยทำไปเลยพวกนี้ไงขอโทษ
มันมีถุงเสื้อทีมเลยมีคนมาแกะกันมั้งเนี่ย
ค่อยเบิ่งเฉยๆ
มาแจกเลยเจ้าทีมบอก
อ่า เสื้อทีมอันนี้ใส่เสื้อทีมน่าจะเป็นน่าจะเป็นลายเดียวกันเนาะ
ค่ะ
อันนี้มีพ่อปืน
เสื้อทีมให้ใส่วันไหน
โกโก้ไลท์
มาครับ
กับกับโกโก้ไลท์ไม่มา
บาวนุ
ได้ละ
ไอชิด
ไอคิดบอมา
ป้าแตง
ป้าแตนเอามาป้าแตนได้ป้าแตน ป้าแตนที่ใช่ได้บ่
ใหญ่ได้บอก
ลุงพล
อ้าว
เขาอยู่เนาะ ช่างพง
อ้าวช่างพง
ไปบ้านนอกเด้อ
ลุงพันธุ์
ครับผม
โอ้รับไปเนาะ
คนกอดเอิร์กเสยอยู่พี่น้อง
น้องแอน
คุณอะไรครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่นัน Channel นะคะ
ไปแล้วเขาไปแล้วลุงพันธุ์เอาไปแล้ว
ได้รับแล้ว
มา
ขอบคุณ
นะคะ
หอดด้วยจกเขาเลยค่ะ
ค่ะ
โจ๊กเข่าเลย
ว่าเอา
โอ
เสย้
ขอบคุณอะไรครับพอจำหนึ่งเจ้า
พี่นัน Channel นะคะ
พิลาวัน
โอ้โห
ไฟชาแนล
เบิด
มาแล้ว ของเบอร์อาใส่รางไว้เหมือนเดิมอ่ะ
เบิดแล้ว
โอ้หมดแล้วบ่
สองบาทไม่พอใส่ไว้
หมดแล้วนะครับใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ
โกโก้ไลท์ไง
ครับผม
ไปซื้อตลาด
เข้าตลาด
โกโก้ไลท์ได้แล้ว
นัด
เข้าตลาดนัดเลย
นี่ไง
โกไลท์ได้แล้วครับผม
ตลาดนัดวันนี้มี
อืมอ่าได้
ที่กุดเรือค่ะ
ก็
แล้วนะฮะ
หมดแล้วมั้งนี้นะก็
คุณพี่นัน
ขอบคุณ
จาก
Channel
พี่นัน
ขอบคุณนัน
พี่นัน Channel
Channel
นะครับ
นะครับผมนะ
ด้วยนะคะ
อ่าใส่พร้อมกัน
พี่นัน Channel โยโย่
เดี๋ยวเราไปแกะดูกัน
นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ได้ค่ะ
ก็
คุณพี่นันนะครับ
ฝากอุดหนุนนะครับผลิตภัณฑ์ของพี่นัน Channel นะครับผ่านช่อง
ทำผลิตภัณฑ์
นัน Channel นะครับ
ไปขายเสื้อผ้า
เข้าไปติดตามด้วยนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะทุกคน
ทีพีสกินซีบัคตอนพัทเบต้าคูแกน
หมวก
แอด
ต้องแนะนำโกโกไลนะฮะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ที่พีสกิน Official นะคะเบอร์โทรศูนย์เก้าสอง
เอฟ ซี ก็เป็นบรรยากาศล่าสุด
ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกนะคะ
ห้าห้าห้าสอง
นี่เนื้อเยอะ เนื้อเยอะมากเลย
ฟองน่ะแซ่บเด้อ
คุณนัน Channel นะ
ตอนนี้เอาเนื้อไก่นะคะมาอุ่นนะคะ
เรื่องขอบคุณพี่นัน Channel นะคะ แล้วก็
เสื้อ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์อดิศรแฟมิลี่นุกกี้แฟมิลี่ khobjaiderofficial ด้วยนะครับนะครับบรรยากาศนะครับที่ชุมชนยูทูบเบอร์นะครับลุงพลนะฮะ กับลุงพลป้าแตนนะครับผมนะและทีมงานครับผมนะ
อ่า
โหหาทางบัวแล้วบอก
กินปิ้งไก่แล้วก็แจกเสื้อนะครับนะของ
คือก็ เริ่ม จะเอาจะไปบ้านแล้วนะคะเพราะฝนหยุดตก
พี่นันชาแนลนะครับ
โอ้
แล้วนะคะ
กูจะปล่อยเมื่อไหร่มัน
ไม่ได้เพราะว่าเราที่เมื่อกี้นี้ไม่แล้วเลย
แค่นี้แล้วพรุ่งนี้แดดออก
ครับก็นี่เป็นช่วงยามเย็นนะที่ชุมชนยูทูบเบอร์นะครับ รถแทรกเตอร์ลุงก็มาจอด นะครับหลังจากที่ทำงานเสร็จไปนะครับก็มาจอดไว้ ที่ข้างบ้านพักนะครับ ตอนนี้ห้องพักก็เสร็จไปหนึ่งห้องนะครับ ห้องที่สองกับสามนี่คือยังนะครับยังไม่ได้ดำเนินการต่อนะครับในส่วนของการติดตั้งนะครับ ประตูหน้าต่างนะครับเนาะ ก็ช่วงนี้นะครับทีมช่างก็ช่วยงานคุณลุงนะครับ ก็ภารกิจเยอะนะครับ ก็เลยยังไม่ทำต่อในส่วนที่เหลือนะครับก็ นี่แหละฮะบรรยากาศเอาบรรยากาศยามเย็นมาฝากกันนะครับนะ วันนี้จะสังเกตว่าเราทำคลิปกันได้น้อยนะครับนะ ก็ นะ วันนี้นะ ร่วมด้วยช่วยกันนะก็พากันนี่แหละครับนะประจำอยู่ที่นี่นะครับบางส่วนก็ ไปช่วยด้านนอกนะครับ
เรื่องธรรมชาติ
ชุมชนยูทูบเบอร์แข็งแรงนะฮะ ร่วมแรงร่วมใจนะฮะ เมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับ น้องหมามานั่งเป็นเพื่อนนะฮะ เนี่ยนั่งเฝ้าแล้วนะครับตอนนี้ นะ ชุมชนแข็งแรง อ่ะก็นี่แหละครับวันนี้ พากันหมดแรงนะครับ ตอนนี้ยุงเริ่มอาละวาดนะฮะพากันแบบโดนยุงกัดกันนะในช่วงเย็นนะครับ ประมาณสี่โมง ยุงตัวเล็กๆนะครับ กัดและคันมากนะครับนะ ที่นี่นะครับ ช่วงเย็นมานี่คือยุงป่านะครับ เยอะนะครับ
วันนี้พอฝนหยุดตกปั๊บนะคะ ในรอบที่สองก็ยุงมาแล้วค่ะ เมื่อวานนี้เรากลับหนึ่งทุ่มเนาะพากันกลับหนึ่งทุ่ม
ครับ หนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้ก็ คันมาก
คือมันมันแบบมากัดแขนกัดกัดก้นเนาะ
อืม
แต่ว่าวันนี้คือแบบว่ามันบินออกมาแล้วเนี่ย
ครับ ยิ่งเสื้อเราบางๆนี่คือโดนยุงกัด
ตอนนี้พี่ๆก็เตรียม standby ที่จะ กลับนะคะ เพราะว่าคือแต่ละคนเนาะเนื้อตัวก็มอมแมมแล้วก็เหนียวตัวด้วย ก็จะกลับเร็วกว่าเมื่อวานนี้ฝนมันตก
ครับ อืม
ส่วนป้าแตนก็กลับก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวลุงก็จะพาพี่ๆยูทูบเบอร์น่าจะพากันไปเดินตลาด
ครับ อืม
ก่อนที่จะเดินทางกลับเช่นกันนะคะ
อืม ครับวันนี้มีมีตลาดนะฮะมีตลาดอยู่ข้าง
ส่วนสองแอดก็หัวฟู หัว
ออฟฟิศเราไอ้ตลาดอยู่ใกล้ห้องเรา
ตลาด ตลาดทุกวันพุธกับวันเสาร์
เทศบาล ใช่
อืมแต่ไม่รู้ว่ามันจะเหลือกี่ร้านตอนนี้
เนาะถ้าเราไปช้านี่ยิ่งเขาจะเก็บเร็ว
เออ
นะเดี๋ยวเราก็ต้องไปหาของกินเนาะ นะ
อ่า วันนี้ก็อาจจะคลิปน้อยหน่อยนะคะ ก็ อ่า เพราะว่าบางทีอาจจะ ถ่ายบางจุดไม่ได้นะคะ แต่ว่าพวกเราก็อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ
อืม
อยู่นี่แหละ อยู่แถวๆโรงครัวนะคะก็อยู่ให้กำลังใจกันนะคะ
ครับ
ให้กับ
อืม
พี่ๆนะคะ ที่ทำงาน
ใช่ครับ
ลุงพลนะคะ ที่ ทำภารกิจนะคะ
อ่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่มาชมคลิปนี้ให้นะครับ ก็
เดี๋ยวตอนเย็นค่อยขึ้นไลฟ์สดคุยกัน
สองแอด อ่าสองแอดก็ลากลับก่อนนะครับนะ กลับไปอาบน้ำอาบท่าสวัสดีครับบ๊ายบาย
ดีค่ะ บ๊ายบาย
ไปเดินตลาดกันครับ